สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่ที่บ้านตา
วันนี้น้องเฟรมอยู่ที่ไหนคะ ที่สระแก้วใช่ไหม
ตาที่สระแก้วนะคะ นั่นก็คือตาเหลา ก็คือวันนี้น้องเฟยจะมาจับปลานะคะ
ค่ะ พาเพื่อนๆไปชมใช่ไหม
ไปไปจับปลากันค่ะ
ไปลุยเลย
แล้วน้องเฟยชอบจับหอยจุ๊บนะคะ หอยแบบพวกหอยลิลลี่อะไรเฟยชอบ
หมอม้าหมอม้าลงกันแล้ว
นี่เราก็จะขึ้นสะพานไม้กันนะคะ สะพานไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นมาน้องเฟรมมาชินแล้วนะคะเขาลงไปจับปลากันอ่ะ
ไปวางไอ้นี่ไว้ก่อนเลย
น้ำตื้นมากเลย
เอาแมสมาไว้กับป๊า
ท่วมหัวเลยเนี่ย
มาเร็วๆรออยู่
ไปถกขาเลยลุยเลย
ฮะ แมทถอดได้ไหม
เออเอามาไว้กับป๊า
โอ้ย
ขาวอยู่
ไปได้มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปถกลงไปเลย
มาฝั่งนู้น
เนี่ยลงตามตาไปเนี่ย
นู่นไปจับตัวนู้นก่อนนู่น ในกระมังนู่น ไปจับโชว์ก่อน
ไปดูน้ำมดก่อนป่ะ
ลงมา ใส่รองเท้ามาไม่ได้นะ
ไม่ใส่รองเท้า
ต้อง ต้องเดินถอดรองเท้าไว้ลูกแล้วเดินย่ำลงไปเลย
สองเท้าแล้วค่อยเดินมา ไม่ใส่รองเท้าบุตรนะเว้ย ว่าเขาเขาใส่ก็ได้ดอกใส่ก็ได้
เดินลงไปเลยลูกย่ำลงไปเลยย่ำลงไปในผักบุ้งลูก
ถอดรองเท้ายังอ่ะ
ถอดแล้ว
ค่อยๆย่ำลงมา
ระวังเหยียบหอยนะ
ค่อยๆลูก
โอ๊ยร้อน
<laughs>
มาเก็บปางแล้วมันใส่ของเอง
เอาไว้นั่นครอบก่อนสิลูกหมวกหนูอ่ะข้างหลังอ่ะ หมวกหนูข้างหลังอ่ะ
เป็นสีว่า
หมวกหมวกที่นั่นน่ะหมวกที่เสื้อลูกเออหูดักครอบหัวไปก่อน
มันใส่ในข้าวนึงเดี๋ยวก็เศร้า
นี่มาเนี่ยเฟรม
อุ้ยมันจมลงอ่ะ
อืมค่อยๆเดินไป
มันจม
ไม่ได้มาสวนน้ำนะเนี่ย
<laughs>
เอออยู่หลังลงไปอยู่หลัง
เจอหอย
ลุยเลยเดี๋ยวไปเล่นน้ำทีเดียวเลย
มันเป็นตะเลนแบบ
คนมาเล่น
ลูกปลาตัวเล็กๆอุ้ยก็มี
มันเป็นน้ำไหล
เออก็ว่าอยู่เห็นเขาลงอยู่ในถุงกินของกัน
ระวังนะ
เชื้อโรคเยอะ มาเดินมานี่ค่อยๆเดินมา
เริ่มลึกขึ้นลึกขึ้นทุกวันเลย
บกมือให้บายหน่อยแล้ว
เฟรมต้องแก้กางเกงแล้วแหละ
ไปดูเขาจับปลาอีกทีนะครับ
หอย
อ่า
ร้อนมากเลยแล้ว บอกป้าถ่ายรูปให้หน่อย อ่านบ้านฉัน
ไอเอถังใหญ่เลย
ของมีวันตั้นที่มาตามค่ะ
น้องเฟรม
คะ
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้เป็นร้อยตัวพันตัวเลย
เออจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ โอ้โห
สูบแล้วนะครับ
ป้านี่นะเดี๋ยวจะไปยืนนู้น